สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้คนภูคำมาเอาเฟือง เอาไก่สีเดียวนะพี่น้องเดี๋ยวบ่หลายดอกนี่เหลือซ้ำนี่ละซ้ำที่เห็นนี่ละหิวข้าวบาดนี่ เดี๋ยวจิไปหาแนวกินข้าวซะก่อนมื้อนี้ ได้เมนูหยัง นะจังไปเบิ่งนะจังเบิ่งจังเบิ่งไป หาเห็นแนวกินกันเฮา นี่นะพี่น้องอุปกรณ์มื้อนี้ เห็นปีบมาเนาะ นี่ เมนูมื้อนี้ครับ ไก่อบฟางครับพี่น้องไก่อบฟางฮะถ้ากินสวยน้ำกันนะพี่น้องนะ เดี๋ยวขอแต่งสถานที่จะเข้าก่อน สถานที่เรียบร้อยพี่น้อง มาก็งุ้มปึ๊บรวดเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ขอตัวไปหมักไก่ก่อนพี่น้องบาทนี่นี่ยังก็เอามาเรียบร้อยแล้วนะ มาพี่น้องมาปรุงบาทนี่นี่ อยังได้นี่มีตะไคร้ กระเทียมกับพริกไทยนะพี่น้องนะ ตำเรียบร้อย นี่ก็ใส่ซอสฟ้าเขียวสิ ตามด้วยน้ำปลาน้ำปลาใส่ไป อย่าเห็ดเค็มเด้อพี่น้องนะอย่าฝ่าเห็ดนัวเฮาเพราะว่าเฮามีตำบักฮงอยู่ นะวันนี้มีตำบักฮงกินกับ รสดีพี่น้องรสดีใส่ไปเลย เอาน้ำ ใส่น้ำตาลพี่น้อง เอาหวานๆจังหน่อย อันนี้ซอสหอยพี่น้อง อ่า
ให้ส่ง
อันเยาะให้เข้ากันพี่น้องเยาะเข้ากัน โอ้ลืมลืมพี่น้องลืม ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้เจ้าแห่งความอร่อยเนี่ยขาดบ่ได้ขาดบ่ได้ เกือบบ่แซ่บเกือบบ่แซ่บ เอามาท่าไก่เลยบาน บานฮะก็มาหวดลงเลยพี่น้อง คั่นเลยพี่น้องบานคั่นเลย โอ้จะแซ่บคัก โอ้ตะคักอยู่พี่น้อง ตะคักตะคัก ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้องเด้อ ล้างเรียบร้อยมือก็ได้ มาขนเฟืองตัวมันนี่ มาขนเฟืองกัน เดี๋ยวรถหนึ่งพี่น้องบ่หลายดอกรถหนึ่งกับบ่พอเต็มรถดอก ขนเฟืองมันนี่สามร้อยกว่าก้อน <laughs> ขนกับ ลูกกับเมียกับหลาน แตกยาวๆอยู่นี่ละหิวเข่าวกับมาเห็นนอกกินละบาน เดี๋ยว คักแล้วบาทนี่ นะทดสอบเบิ้งพี่น้องบานเนี่ย อันนี้อันนี้บ่แม่นขวดเราขวดเบียร์เด้อพี่น้องเด้อขวดใส่น้ำเปล่าขวดใส่น้ำเปล่า มาตั้งเลยบาดพี่น้อง กับปิ๊บนี่พอดีกันบ่นอนเนี่ย นะ นี่ก็ถมดีๆเลยบาดพี่น้อง ถมไป ควนเข้าไปได้ ถมเลยน้ำนี่มัน ควนเขามันสิขิวมันหยังดอก ถมเลย ปิดไว้เลย ตรงว่าเบิ่งน้ำสิลาม เอาคอยใส่ฟืนไปเรื่อยๆใส่เฟืองไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องบาด
แล้วไปใส่ที่นอนเอง
คอยเอาเฟืองใส่ไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง ใส่หลายๆเดี๋ยวมันสิไหม้เราต้องคอยเอาใส่ให้มันคอยหมไปนำ ถ้าเป็นเฟืองมัดนี่มันสิจำกัดได้อยู่เด้พี่น้อง ใส่ประมาณแปดเก้าแปดเก้าฟอนนะเฟืองฟอนเฟืองข้าวฟาดเข่าเนี่ย
มานอน ใส่อันนี้ก็ โทรบ่ได้ มันคือว่าจั่งซั้น จั่งเติมบางวันที่สิบสี่
เนาะ ปล่อยผมปล่อยให้มันมอดไปแล้วพี่น้อง <coughs> เอาจัง มาลุ้นกันว่ามันสิสุกหรือบ่สุกหรือมันสิไหม้ มามาลุ้นกันพี่น้องมอดแล้วบาดเนี่ย มาลุ้นกันว่า มันสิไปทางไหน มีอยู่สองอย่างพี่น้อง มีแต่ใหม่กับบ่สุก เอามาลุ้นเบิ่ง มาลุ้นกันพี่น้อง มันสิสุกหรือบ่สุก โอ้ <laughs> โอ้
ไม่ไปจ้ะ
ผมว่า <laughs> ผมว่ามันสิสุกอยู่เด้เนาะเป็นแนวนี้ <laughs> เออ เนาะ ดีกว่ามันบ่สุกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หนังมันน่ะก็แกะออกเอา
ไป
<laughs> โอ้ย
แจ้งบ่เกี่ยว
ทางหลังกับป้องกันนะพี่น้อง เอา ตำบักฮงพี่น้อง แม่บ้านตำบักฮง ยำบักฮง กินครับย่างไก่ ไม่ไหม้ <laughs> ไม่ไหม้ เดี๋ยวถ่ายกินข้าวนำกันจะเข้าพี่น้องเดี๋ยวรอตำบักฮงก่อน ตำบักฮงพี่น้อง ระวังรอตำบักฮง เอาระวังกีทากัด แก้ข้าวจังหน่อยพี่น้องเพื่อกินข้าวแซ่บ นะ
อะไรดูดีนะ
นี่นะพี่น้อง
อะไรดูดีนะ
แนวกินมาเนี่ย
อะไรดูดีนะ
ตำบักฮงสมผักกับ
อะไร
อบไก่
ดูดี
<laughs> อบไก่อบฟาง
นะ
ไปไปไป
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมามากินข้าวก็ได้ ธรรมดาเด้
มาแก้ผ้ามาแล้ว
มาพี่น้องกินข้าวบาทเนี่ย ตำบักฮง อืม โอ้ สมผักกับพอดีพอดีพี่น้องมึง อืม ชิมมันก่อน อืม พอดีพอดีพี่น้อง จับอยู่ มามากินข้าวกัน หมองมันใหม่เขาก็ แกะออกบ่กินบ่กินเดี๋ยวที่เป็นมะเร็ง อืม แซ่บอยู่ได้ล่ะ เดี๋ยวสิมีไฟแก้มืออีกดอก ไฟล้างตาไฟล้างตา โอ้ ทางในก็สุกดีครับ
คิดข่าวต้องดู คิดข่าว ไปกินข่าวว่า ไปยอ น่าจะเป็นนี้ ตอบนี้ อืม คือทำนะคะ จะหาเป็นใจค่ะ
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ขอตัวกินข้าวต่อก่อนนะ กินแล้วก็สิไปขนเฟื่องเขาเมื่อ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดกระดิ่ง เพื่อสิได้รับนะรับชมคลิป อันใหม่ๆต่อไปนะครับเด้อนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเด้อ สำหรับคลิปหน้า สิเฮ็ดหยัง แข่งถาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ